บทที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า ยาเก้าหม้อจากสวรรค์และโลก พลังงานลึกลับนี้ทำให้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์จีวี่อิงของคินเชนสั่นสะท้าน ดูเหมือนว่าจะสามารถกำหนดเป้าหมายวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ ต่อจากนี้ฉินเฉินใช้ Chaos Divine Ring เพื่อกำจัดพลังงาน ด้วยเหตุนี้ Chaos Divine Ring จึงปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์สีทองที่ห่อหุ้มพลังงานลึกลับทันที อัศเจรี อัศเจรี เหตุผลที่หุ่นเชิดมีพลังมากอาจเกี่ยวข้องกับพลังงานในหน้ากากสำริด ฉินเฉินต้องการทำลายพลังงานที่น่าสะพรึงกลัว Chaos Divine Ring ปะทะกับพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวและแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวถูกปลดปล่อยออกมา ทันใดนั้นทุกคนก็ตกตะลึงพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มังกรที่แท้จริงถูกเตรียมไว้หากสัตว์ร้ายปีกเพลิงถูกควบคุม มันจะหยุดมันและปล่อยให้ทุกคนหนีไป นี่คือพลังแบบไหนกัน ชินเฉินตกใจอย่างมากเราควรรู้ว่า Chaos Divine Ring เป็นอาวุธวิญญาณของจักรพรรดิสวรรค์แต่ก็ยังไม่สามารถระงับพลังงานได้ จากนั้นพลังงานลึกลับดูเหมือนจะต้องการตอบโต้ในขณะที่มันพยายามทำลายผนึกของ Chaos Divine Ring ณ จุดนี้สัตว์ร้ายปีกเพลิงไม่มีกำลังที่จะช่วยฉินเฉินอีกต่อไป มันสามารถเฝ้าดูได้เมื่อวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จีวี่อิงของคินเชนและแหวนศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวต่อสู้กับพลังงานลึกลับ ทันใดนั้นพลังงานลึกลับดูเหมือนจะค้นพบว่าผู้ที่สามารถควบคุมการโจมตีของแหวนศักดิ์สิทธิ์ได้คือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จีวี่อิงของคินเชนมันกลายเป็นลูกบอลแสงในทันทีและกระจายออกไป โดยต้องการที่จะทำลายวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จีวี่อิงของคินเชนก่อน ชินเฉินไม่คาดคิดว่าพลังงานลึกลับดูเหมือนจะมีสติสัมปชัญญะ มิฉะนั้นมันคงไม่คิดที่จะทำลายจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จีวี่อิงของเขา หลังจากเวลาผ่านไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ในที่สุดฉินเฉินก็สามารถควบคุมพลังงานลึกลับได้หลังจากใช้ความพยายามอย่างมาก Chaos Divine Ring เริ่มดูดซับพลังงานลึกลับ หลังจากเวลาผ่านไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ในที่สุดพลังงานลึกลับก็หายไป สัตว์ปีกเพลิงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มันเกือบจะถูกควบคุมโดยพลังงานลึกลับ ถึงตอนนั้นคงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับหุ่นเชิดตัวนั้นไปแล้ว เมื่อคิดเช่นนี้ก็เต็มไปด้วยความกลัว ไม่คาดคิดว่าฉินเฉินจะได้ครอบครองสิ่งของที่น่ากลัวอย่าง Chaos Divine Ring หากไม่ใช่เพราะการแทรกแซงของฉินเฉิน ผลของสัตว์ร้ายปีกเพลิงคงจะคาดเดาได้ยากมาก สัตว์ร้ายปีกเพลิงรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งและจับมือกับฉินเฉิน วิญญาณศักดิ์สิทธิ์จีวี่อิงของคินเชนกลับสู่ร่างกายของเขาและหลับสนิท การเปิดใช้งาน Chaos Divine Ring จำเป็นต้องจ่ายราคามหาศาลในแง่ของพลังวิญญาณ ฉินเฉินหยิบใบไม้จากต้นไม้แห่งชีวิตโบราณและให้ทุกคนปรับแต่ง สัตว์ปีกเพลิงตกใจหากคิดว่าฉินเฉินสามารถนำสมบัติเหล่านี้ออกมาได้มากมาย พื้นหลังของเขาคืออะไร ฉินเฉินได้เด็ดใบไม้และกิ่งก้านจำนวนมากจากต้นไม้แห่งชีวิตโบราณ หากพวกเขาต้องการสำรวจพระราชวังต่อไป พวกเขาต้องถึงจุดสูงสุดดังนั้นเขาจึงนำใบไม้ออกมาเพื่อให้ทุกคนได้ปรับแต่งและฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บ เมื่ออาการบาดเจ็บของทุกคนหายดีแล้ว พวกเขาก็เดินเข้าไปลึกเข้าไปในวังใหญ่อีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นานฉินเฉินและคนอื่นๆก็ค้นพบหินสีดำที่วางอยู่บนแท่นบูชา หินสีดำเปล่งรัศมีแห่งความตายซึ่งทำให้ทุกคนตกใจ เมื่อฉินเฉินเข้ามาใกล้เสียงของระบบก็ดังขึ้นในใจของเขา ดีงอดอง มีการค้นพบซากเทพที่ทรงพลังอย่างยิ่งที่นี่ คุณต้องการเช็คอินที่นี่ไหม หมายเหตุ สถานที่นี้สามารถตรวจสอบซ้ำได้ แท่นบูชานี้มีเทพผู้ทรงพลังหลงเหลืออยู่ ฉินเฉินมีความสุขมากท้ายที่สุดเขาสามารถตรวจสอบสถานที่ใดก็ได้ที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ เขาพึมพำในใจว่าเช็คอิน ขอแสดงความยินดีคุณเช็คอินที่ Death Saint Stone สำเร็จและได้รับยาเม็ดเก้าหม้อจากสวรรค์และปฐพี ยาเก้าหม้อสวรรค์และโลก สามารถทำให้ร่างกายของผู้ใช้น่ากลัว เป็นยาศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ฝึกฝนร่างกาย นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มความเข้าใจของผู้ใช้เกี่ยวกับดาวที่ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์และโลก เมื่อได้ยินเช่นนี้หัวใจของฉินเฉินก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น มันเป็นสมบัติจริงๆ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถใช้ยาเม็ดหม้อเก้าหม้อแห่งสวรรค์และปฐพีได้ในขณะนี้ แต่สักวันหนึ่งมันจะมีประโยชน์อย่างแน่นอน ยาเม็ดกลมปรากฏขึ้นในมือของเขาเปล่งความผันผวนที่อธิบายไม่ได้ จากนั้นเขาก็ใส่ยาเก้าหม้อสวรรค์และปฐพีออกไป สำหรับ Death Saint Stone มันต้องมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับราชาปีศาจในสุสาน บางทีราชาปีศาจอาจจะย้ายมันมาที่นี่เอง สำหรับฉินเฉินการอยู่ห่างจากสิ่งนี้เป็นการดีที่สุด มีซากเทพที่ทรงพลังหลงเหลืออยู่ ซึ่งอาจทำให้ฉินเฉินพินาศได้ จากนั้นฉินเฉินก็พาทุกคนออกจากสถานที่ ก่อนจากไปสัตว์ร้ายปีกเพลิงได้ชำเลืองมองที่ Death Saint Stone อีกสองสามครั้งกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวรู้สึกคุ้นเคย แต่ก็จำอะไรไม่ได้ จากนั้นมันก็ไล่ตามฉินเฉินและคนอื่นๆอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ฉินเฉินฟื้นตัวแล้วบวกกับความจริงที่ว่าเขาสวมชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สุดล้ำ ตราบใดที่เขาไม่พบอันตรายที่น่ากลัวเกินไป ชีวิตของเขาควรจะปลอดภัย อย่างไรก็ตามเมื่อฉินเฉินและคนอื่นๆมาถึงส่วนลึกของพระราชวังขนาดใหญ่ เขาก็รู้สึกถึงภัยคุกคามร้ายแรง ความรู้สึกนั้นน่ากลัวเกินไปไม่ใช่แค่ฉินเฉินแต่ทุกคนก็รู้สึกเช่นกัน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้อาจมีบางสิ่งที่น่ากลัวรออยู่ข้างหน้า ขณะที่ฉินเฉินและคนอื่นๆเดินไปพวกเขาเข้าใกล้อันตรายที่น่าสะพรึงกลัวมากขึ้น จากนั้นก่อนที่ฉินเฉินและคนอื่นๆจะทันได้ตอบสนองร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นและพุ่งเข้าใส่ ในช่วงเวลาที่ฉินเฉินค้นพบร่างนั้น เขาใช้เทคนิคลับเคลื่อนย้ายทันทีและทำลายความว่างเปล่า อย่างไรก็ตามความเร็วของเขายังได้กว่าความเร็วของร่างนั้นมาก ทันใดนั้นฉินเฉินถูกจับได้ หลังจากนี้ฉินเฉินรู้สึกราวกับว่าหลังของเขาถูกภูเขาขนาดใหญ่กระแทก เขากระอักเลือดออกมาเต็มปากและหมดสติไป พี่คิง รับเขา เขาได้ยินเพียงสองประโยคที่คลุมเครือก่อนที่เขาจะสลบไป เกิดอะไรขึ้น ฉินเฉินรู้สึกราวกับว่าอวัยวะภายในของเขากำลังจะขาดออกจากกัน เขาหยิบใบไม้สองสามใบจากต้นไม้แห่งชีวิตโบราณออกจากแหวนเก็บของทันทีและกลืนมันลงไป จากนั้นเขาก็รู้สึกดีขึ้นมาก ใบไม้ของต้นไม้แห่งชีวิตโบราณมีพลังชีวิตจำนวนมากและเข้าสู่ร่างกายของฉินเฉิน ในช่วงเวลานี้เท่านั้นที่ฉินเฉินมีโอกาสที่จะดูสภาพแวดล้อมของเขา เขาอยู่ในกองกระดูกจริงๆ มีกระดูกสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วนอยู่ข้างใต้เขา หัวใจของเขาเย็นมาก จากนั้นฉินเฉินก็พบว่ามีร่างหนึ่งอยู่ข้างหน้าเขาไม่ไกล ร่างนั้นดูเหมือนจะไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ฉินเฉินเป็นเพียงผู้ฝึกฝนระดับเทพเท่านั้น พูดตามเหตุผลเขาควรจะตายไปนานแล้ว บทที่ ห้าร้อยยี่สิบหก ผู้แอบอ้าง ในขณะนี้ฉินเฉินรู้สึกว่าร่างกายของเขาไม่สามารถรับมันได้อีกต่อไป อย่างไรก็ตามเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องอดทน มิฉะนั้นเขาอาจจะตายที่นี่จริงๆ เขาอยู่ที่ไหนแล้วคนอื่นล่ะ เมื่อคำนึงถึงคำถามเหล่านี้แล้ว ฉินเฉินก็หันไปมองร่างที่อยู่ไม่ไกลจากเขา อัศเจรี อัศเจรี เพื่อนคนนี้เป็นคนพาเขามาที่นี่ ฉินเฉินไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเขาจะถูกใครบางคนลักพาตัวไป โชคดีที่ร่างที่น่าสะพรึงกลัวไม่ได้โจมตีเขาอย่างโหดเหี้ยม มิฉะนั้นแม้ว่าเขาจะมีใบของต้นไม้แห่งชีวิตโบราณ พวกเขาก็ไม่สามารถช่วยเขาได้ทันเวลา ในที่สุดหลังจากนั้นไม่นานฉินเฉินมองดูร่างที่อยู่ไม่ไกลและเห็นว่ามันเคลื่อนไหวแล้ว จากนั้นในเสี้ยววินาทีอีกฝ่ายก็หายไป แม้แต่ฉินเฉินก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนนั้นไปที่ไหน เมื่อฉินเฉินยืนขึ้นและมองไปรอบๆเขาตระหนักว่าอีกฝ่ายไม่มีใครเห็น และด้วยเหตุนี้จึงแน่ใจว่าอีกฝ่ายจากไปแล้ว อีกฝ่ายหายไปไหนฉินเฉินไม่ทราบอย่างแน่นอนเขาต้องใช้โอกาสนี้เพื่อออกจากสถานที่นี้และตามหามังกรที่แท้จริงและตัวอื่นๆ มิฉะนั้นเมื่อสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวนั้นกลับมาและพบว่าร่างกายของเขาหายไป สิ่งนั้นจะต้องตามเขามาอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นถ้าฉินเฉินไม่ได้อยู่กับคนอื่นๆ ก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะถูกฆ่าโดยตรง ดังนั้นฉินเฉินจึงแบ่งว่าเขาต้องหาทุกคนก่อน ในขณะนี้ฉินเฉินก็ได้ยินเสียงผันผวนที่น่ากลัว เกิดอะไรขึ้น สภาพปัจจุบันของเขาแย่มากใบหน้าของเขาซีดเซียวและดูเหมือนเขากำลังจะตาย โชคดีที่ใบไม้จากต้นไม้แห่งชีวิตโบราณได้ฉีดพลังชีวิตเข้าไปในร่างกายที่บาดเจ็บของเขาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เขาค่อยๆฟื้นตัวและทนต่อผลกระทบของการโจมตีครั้งก่อนได้ มิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถดำเนินการต่อได้ หลังจากนั้นไม่นานฉินเฉินก็มาถึงสถานที่ที่การต่อสู้ปะทุขึ้น เขาเห็นสัตว์ร้ายปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริง พวกเขาได้รับบาดเจ็บแล้วแต่พวกเขายังคงต่อสู้กับร่างที่น่ากลัวอย่างเหนียวแน่น โฮลี่ไมเดนมูเชอร์ ยูจิและแมงป่องตัวใหญ่ก็ไม่อยากพ่ายแพ้เช่นกัน แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเร่งการต่อสู้ได้ แต่พวกเขายังสามารถโจมตีจากระยะไกลได้ นอกจากสัตว์ร้ายปีกเพลิงและการโต้กลับที่สิ้นหวังของมังกรที่แท้จริงแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็หยุดยั้งร่างที่น่าสะพรึงกลัวได้ ทุกคนมีเป้าหมายเดียวในใจ ไม่ว่าฉินเฉินจะตายหรือยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาต้องตามมาหาเขาให้เจอ ในสายตาของพวกเขาฉินเฉินเป็นคนที่โชคดีมากแม้ว่าเขาจะถูกจับเขาก็ยังควรจะอยู่รอดได้ บางทีเขาอาจกำลังรอการช่วยเหลือของพวกเขา ถึงกระนั้นไม่ว่าพวกเขาจะค้นหาสถานที่นั้นอย่างหนักเพียงใด พวกเขาก็ไม่พบฉินเฉิน ในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบว่าร่างที่น่าสยดสยองซ่อนตัวอยู่ที่ไหนหลังจากที่พระเจ้าทรงทราบนานเท่าใด ตราบใดที่พวกเขาสามารถค้นพบการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวได้ พวกเขาจะสามารถติดตามเบาะแสและค้นหาฉินเฉินได้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ดูไม่ดีในตอนนี้พวกเขาเสียเปรียบตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ ร่างที่ไม่รู้จักนั้นน่ากลัวเกินไป แม้ว่าจะมีการโจมตีร่วมกันของมังกรที่แท้จริงและตัวอื่นๆ พวกเขาก็ไม่สามารถปราบปรามอีกฝ่ายได้เลย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ทุกคนก็รู้สึกไม่เต็มใจ เป็นไปได้ไหมว่าเอลอเดอร์คิงไม่สามารถช่วยชีวิตได้ แมงป่องตัวใหญ่คำรามด้วยความโกรธและพุ่งเข้าใส่อย่างบ้าคลั่ง ต้องการที่จะจัดการกับร่างที่น่าสะพรึงกลัวนี้ เขาไม่ได้คาดหวังว่าร่างนี้จะมีพลังมาก ในท้ายที่สุดเขาถูกโจมตีด้วย aftershock ของการต่อสู้และกระอักเลือดออกมาในขณะที่เขาบินถอยหลัง หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเป็นไปได้ว่าทุกคนจะตายก่อนที่เอลเดอร์คิงจะได้รับการช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามเมื่อทุกคนพร้อมที่จะออกไปพวกเขาก็ตระหนักว่าร่างที่น่าสะพรึงกลัวดูเหมือนจะเตรียมที่จะหลบหนี เป็นอีกครั้งที่มันหายไปจากสายตาของทุกคน คำราม มังกรที่แท้จริงปล่อยคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวที่สั่นสะเทือนสวรรค์ทั้งเก้า มันต้องการทำให้ร่างที่น่าสะพรึงกลัวยังคงอยู่ แต่ก็ทำไม่ได้ พวกเขาทำได้เพียงมองดูมันหายไปโดยไม่เต็มใจ โดยยังคงไม่รู้ว่าเอลเดอร์คิงอยู่ที่ไหน แต่นี่ก็ดีเหมือนกันฉินเฉินหัวเราะ เมื่อร่างที่น่าสยดสยองจากไปแล้ว มันจะพบว่าร่างของเขาหายไปอย่างแน่นอนเมื่อมันกลับมา ถึงตอนนั้นมันอาจจะวิ่งไล่ตามพวกเขาก็ได้ แม้ว่าฉินเฉินจะไม่รู้ว่าร่างที่น่าสะพรึงกลัวต้องการจะทำอะไรกับร่างกายของเขา แต่เขาก็ต้องนำกลุ่มออกไป ขณะที่ฉินเฉินริเริ่มที่จะก้าวไปข้างหน้า เขาก็หยุดกระทันหัน นั่นเป็นเพราะฉินเฉินอีกคนปรากฏตัวขึ้น อีกฝ่ายดูเหมือนกับฉินเฉินทุกประการ แม้แต่ความผันผวนของออร่าบนร่างกายของเขาก็คล้ายกันมาก เกิดอะไรขึ้น ฉินเฉินกำลังจะเป็นบ้า เขาไม่เคยคิดว่าร่างโคลนของตัวเองจะปรากฏขึ้น อาจเป็นฝีมือของร่างที่น่าสะพรึงกลัวนั่น แต่จุดประสงค์ของการทำเช่นนี้คืออะไร ฉินเฉินเฝ้าดูการแอบอ้างของเขาปะปนกับมังกรที่แท้จริงและตัวอื่นๆ และทันใดนั้นก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษ รูปลักษณ์ของผู้แอบอ้างคล้ายกับฉินเฉินมาก ดังนั้นจึงไม่มีใครสงสัย จากนั้นผู้แอบอ้างก็พาทุกคนออกไปและมุ่งหน้าต่อเข้าไปในพระราชวัง ในขณะนี้คนอื่นๆตระหนักว่าพวกเขาดูเหมือนจะมาถึงอีกโลกหนึ่งที่มีทุกสิ่ง ยกเว้นว่าฉินเฉินได้หายตัวไป ฉินเฉินยังตระหนักว่าผู้แอบอ้างของเขาได้หายตัวไป เกิดอะไรขึ้น ผู้แอบอ้างอยู่ที่ไหน คิดว่านักต้มตุ๋นของเขาหายไปจุดประสงค์ของอีกฝ่ายเพื่อดึงดูดทุกคนมาที่นี่ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็หมายความว่าที่นี่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เป็นไปได้สูงที่จะมีอันตรายอื่นๆในสถานที่นี้ ฉากที่เขาเห็นตอนนี้ทำให้ฉินเฉินตกใจเล็กน้อย อาการบาดเจ็บของเขาเกือบจะหายดีแล้วในตอนนี้ เมื่อฉินเฉินเดินไปด้านข้างเขาตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติกับสถานที่นี้ นี่เป็นเพราะเขาเพิ่งออกไปได้ไม่ไกลเมื่อเขาค้นพบเถาวัลย์ที่มีลักษณะคล้ายหนวดซึ่งกำลังเข้าใกล้มังกรที่แท้จริงและตัวอื่นๆอย่างเงียบๆ เราต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งธรรมดา จู่ๆฉินเฉินก็รู้สึกราวกับว่าเขาหายใจไม่ออก เขาเฝ้าดูขณะที่ฝูงชนเดินหน้าต่อไปเพื่อค้นหาผู้แอบอ้างของเขา พวกเขาตกหลุมพรางทีละขั้น หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกไม่นานทุกคนก็จะติดอยู่ข้างในกันหมด เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินติดตามกลุ่มอย่างเงียบๆ บทที่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค้นพบ ฉินเฉินในปัจจุบันทำได้เพียงเดินตามฝูงชนอย่างช้าๆมิฉะนั้นเป็นไปได้ว่าทุกคนจะตายโดยไม่รู้ตัว พี่คิงอยู่ที่ไหน แมงป่องตัวใหญ่ส่งเสียงขู่ฟ่อ ในความคิดของเขาการหายตัวไปอย่างกระทันหันของผู้เฒ่าคิงหมายความว่าคนหลังต้องซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง ถึงตอนนี้พวกเขายังไม่รู้ว่าผู้อาวุโสคิงหายไปไหน ตอนนี้ผู้อาวุโสคิงอยู่ที่นี่ไม่ใช่หรือ ทำไมจู่ๆเขาถึงหายไป ดวงตาของมังกรที่แท้จริงตื่นตัว รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับสถานที่แห่งนี้ มันรู้สึกถึงความรู้สึกอึดอัดนี้มานานแล้ว น่าเสียดายก่อนที่มันจะทันได้ตอบสนองเอลเดอร์คิงก็ได้หายตัวไปแล้ว พระเจ้าทรงทราบว่าเอลเดอร์คิงอยู่ที่ไหนและเป็นไปได้มากกว่าพวกเขาตกหลุมพรางแล้ว ทุกคนก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนจะสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้พบกับสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้นความผันผวนที่น่าสะพรึงกลัวก็ปะทุออกมา และเถาวัลย์ก็ฟาดใส่ฝูงชน ความเร็วของเถาวัลย์นี้เร็วมากและการโจมตีของมันถึงกับทำให้ความว่างเปล่าแตกเป็นเสี่ยงๆมันน่ากลัวมาก ดูเหมือนว่าจะสามารถบดขยี้ดาวเคราะห์โบราณได้ การโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ทำให้สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปในทันที เราต้องรู้ว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ในชั่วพริบตาทุกคนก็เกือบจะพังทลายพวกเขาถูกกวาดล้างไปโดยการโจมตี และทุกคนก็ลอยหายไป พวกเขาหยุดไม่ได้ด้วยซ้ำ สัตว์ร้ายปีกเพลิงมังกรที่แท้จริงและตัวอื่นๆต่างก็กระอักเลือดออกมา พี่คิงไม่ควรหายไปเราต้องถูกใครบางคนหลอก มังกรที่แท้จริงเป็นคนแรกที่สัมผัสได้ มันไม่เคยคิดว่าจะถูกหลอกด้วยซ้ำ ในขณะนี้จิตใจของทุกคนปั่นป่วนและพวกเขาเห็นเถาวัลย์ปรากฏขึ้นอีกครั้งอย่างช้าๆ เถาวัลย์เปลี่ยนเป็นใบหน้าของฉินเฉินทันที ทันใดนั้นหัวใจของทุกคนตกตะลึงพวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าเอลเดอร์คิงที่ล่อลวงพวกเขามาที่นี่จะเป็นตัวปลอม แล้วพี่คิงตัวจริงล่ะ ราชาผู้อาวุโสอยู่ที่ไหน โฮลี่ไมเดนมูเชอกล่าวด้วยการกัดฟัน ถ้าเถาวัลย์เป็นตัวปลอมของเอลเดอร์คิงแล้วเอลเดอร์คิงตัวจริงจะพบกับเหตุร้ายหรือไม่ พวกเขาไม่ได้พบฉินเฉินมาเป็นเวลานานและไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนในตอนนี้ เถาวัลย์โจมตีฝูงชนอีกครั้ง ต้องรู้ว่าเถาวัลย์นั้นน่ากลัวมาก ความแข็งแกร่งของมันเทียบได้กับอาณาจักรจักรพรรดิเทวะแล้ว แม้แต่สัตว์ร้ายปีกเพลิงหรือมังกรที่แท้จริงก็เทียบได้กับเถาวัลย์ แต่ตอนนี้สำหรับฉินเฉินพวกเขาออกไปทั้งหมด หากพวกเขาต้องการพบฉินเฉินพวกเขาต้องเอาชนะอุปสรรคนี้ต่อหน้าพวกเขา มิฉะนั้นไม่เพียงแต่พวกเขาจะไม่พบฉินเฉิน แต่พวกเขาจะตายที่นี่ด้วย เห็นได้ชัดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นกับดักเพื่อล่อพวกเขาเข้ามาและฆ่าพวกเขา ฝูงชนหวาดกลัวอย่างมากต่อเถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัว มันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเคยเผชิญมาก่อน มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า ข้อเท็จจริงที่ว่าเถาวัลย์สามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นของฉินเฉินได้ หมายความว่าสติปัญญาทางวิญญาณของมันไม่ต่ำ เถารู้ว่าทุกคนกำลังมองหาฉินเฉิน มีเถาวัลย์ล้อมรอบพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ เถาวัลย์ทุกหนทุกแห่งเป็นเหมือนกระแสน้ำสีเขียวพุ่งเข้าหาฝูงชนด้วยแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัว หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปพวกเขาจะตายโดยไม่มีที่ฝังศพ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้สัตว์ร้ายปีกเพลิงก็ส่งเสียงไปยังมังกรที่แท้จริง และทั้งสองก็โจมตีกระแสน้ำสีเขียวพร้อมกัน ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ปล่อยให้ทุกคนตายแบบนี้ไม่ได้ ด้วยสิ่งนั้นความผันผวนที่น่ากลัวก็ปะทุออกมา เถาวัลย์สีเขียวฟาดไปทางฝูงชนต้องการที่จะฆ่าพวกเขาที่นี่ แม้ว่าสัตว์ร้ายปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริงจะเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับจักรพรรดิแห่งพระเจ้า แต่เถาวัลย์ก็น่ากลัวเกินกว่าที่พวกมันจะต้านทานได้ ดังนั้นพวกเขาจึงกระอักเลือดออกมาอย่างรวดเร็วและถูกบังคับกลับ แมงป่องตัวใหญ่ไม่ยอมแพ้พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอลอเดอร์คิงตายหรือยังมีชีวิตอยู่ พวกมันตกลงมาที่นี่ได้อย่างไร หากผู้เฒ่าคิงอยู่ที่นี่พวกเขาคงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทุกคนก็ถอนหายใจในใจ น่าเสียดายที่เมื่อเวลาผ่านไปเถาวัลย์ก็เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเถาวัลย์สามารถทำลายล้างพวกมันได้ พวกเขาคงหมดความหวังที่จะหลบหนี แต่จนถึงตอนนี้เถาวัลย์ไม่มากนักที่เริ่มโจมตี ดูเหมือนว่าพวกเขาจะล้อเล่นกับพวกเขา ฝูงชนไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องจะกลายเป็นเช่นนี้ มังกรที่แท้จริงมองไปที่เถาองุ่นด้วยสายตาระแวดระวัง หากมีเพียงสัตว์ร้ายปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริงอยู่รอบๆพวกมันก็จะมีโอกาสแยกตัวออกมา มีเพียงแมงป่องตัวใหญ่และตัวอื่นๆที่อยู่รอบๆด้วยเช่นกันพวกเขาทำได้เพียงโจมตีเถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัวเท่านั้น มิฉะนั้นพวกเขาอาจตายได้ ไม่พบราชาผู้อาวุโสพวกเขาไม่สามารถตกลงมาที่นี่ได้ ในขณะเดียวกันฉินเฉินกำลังสังเกตการอยู่ในความมืด เขาสามารถบอกได้ว่าเถาวัลย์ที่น่ากลัวดูเหมือนจะมีสติสัมปชัญญะ กล่าวอีกนัยหนึ่งเถาวัลย์ทุกต้นเป็นหน่วยงานอิสระยิ่งไปกว่านั้น ความแข็งแกร่งของพวกเขาเทียบได้กับอาณาจักรจักรพรรดิเทวะแล้ว มิฉะนั้นสัตว์ร้ายปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริงจะสามารถจัดการกับเถาวัลย์ได้ ดวงตาของฉินเฉินสงบมาก เขารู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดที่จะเคลื่อนไหว เขาต้องรออีกสักหน่อยก่อนที่จะเคลื่อนไหว มิฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่เขาจะถูกอีกฝ่ายจัดการ สำหรับตอนนี้สัตว์ร้ายปีกเพลิงมังกรแท้และตัวอื่นๆยังไม่สิ้นสุด ฉินเฉินยังมีเวลามากพอที่จะหาวิธีจัดการกับเถาวัลย์เหล่านี้ มิฉะนั้นแม้แต่เขาก็ไม่รู้วิธีช่วยทุกคน หากเถาองุ่นโจมตีเขาในตอนนี้ฉินเฉินคงจะทำอะไรไม่ถูก ฉินเฉินใช้จิตวิญญาณของเขาและเริ่มสำรวจด้านหน้า ด้วยเหตุนี้เถาวัลย์จำนวนนับไม่ถ้วนข้างหน้าจึงหันกลับมามองที่ตำแหน่งของเขาทันที อือฉันถูกค้นพบแล้ว ในขณะนี้เจตจำนงทางจิตวิญญาณของฉินเฉินได้รับการเปิดเผยแล้ว ไม่มีทางเลือกอื่นฉินเฉินตัดการเชื่อมต่อของเขากับเจตจำนงทางวิญญาณของเขา ด้วยวิธีนี้เขายังสามารถชะลอได้ชั่วขณะหนึ่ง เนื่องจากเถาวัลย์รู้วิธีแปลงร่างเป็นรูปลักษณ์ของฉินเฉินเพื่อดึงดูดฝูงชน มันแสดงให้เห็นว่าภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณของพวกเขาไม่ได้ต่ำต้อย ดังนั้นทันทีที่พวกเขาสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของฉินเฉิน ไม่ว่าพวกเขาจะพบเขาหรือไม่ก็ตาม พวกเขารู้ว่าต้องมีคนอื่นอยู่ในที่แห่งนี้ กล่าวอีกนัยหนึ่งเถาวัลย์ได้วางกับดักไว้ตั้งแต่ต้น พวกเขากำลังรอให้ฉินเฉินปรากฏตัว เดิมทีฉินเฉินซ่อนตัวอยู่ในความมืด บทที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด เถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัว เขาถูกค้นพบโดยไม่คาดคิด สิ่งเดียวที่ฉินเฉินทำได้ในตอนนี้คือการซ่อนตัว มิฉะนั้นเถาวัลย์อาจทำลายเขาได้ภายในไม่กี่นาที หลังจากนั้นไม่นานเถาวัลย์ก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง อัศเจรี อัศเจรี เถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัวไม่เคยคิดว่าพวกเขาจะลืมฉินเฉินได้จริงๆ ต้องรู้ว่าเมื่อฉินเฉินเคลื่อนไหว เขาจะสร้างเรื่องใหญ่ แต่สำหรับตอนนี้แม้ว่าฉินเฉินต้องการที่จะเล่นใหญ่ แต่เขาก็ไม่มีโอกาส นี่เป็นเพราะเถาวัลย์ที่เหมือนกระแสน้ำจะไม่ให้โอกาสนี้แก่เขา พวกเขาต้องการที่จะจับฉินเฉินในบัดดล สัตว์ร้ายปีกเพลิงมังกรที่แท้จริงและตัวอื่นๆสังเกตเห็นว่าเถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัวไม่ได้โจมตีทันที แต่หยุดแทน ในสายตาของทุกคนเถาวัลย์พวกนี้แค่หยอกเล่น ฉินเฉินยังได้ค้นพบว่ากับดักเหล่านี้เตรียมไว้สำหรับเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่กลัว ถ้าเขาทำไม่ได้ในที่โล่งเขาก็สามารถทำได้ในความมืด ตราบใดที่เขาสามารถสร้างโอกาสให้สัตว์ร้ายปีกเพลิงและตัวอื่นๆใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของเถาวัลย์ได้ พวกเขาก็จะมีโอกาสสูงที่จะหลบหนี มิฉะนั้นพวกเขาจะถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดไป เมื่อพลังของพวกเขาหมดลงก็เป็นเวลาแห่งความตายของพวกเขา เหตุผลที่เถาวัลย์โจมตีมังกรที่แท้จริงและตัวอื่นๆก็คือพวกเขาต้องการดูดซับสารอาหารจากซากศพของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ สัตว์ดุร้ายและมนุษย์เพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ในขณะนี้มังกรที่แท้จริงและตัวอื่นๆออกไปหมดแล้ว ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวโผล่ออกมาจากร่างกายของพวกเขาในขณะที่พวกเขาแต่ละคนเปิดการโจมตีที่ทรงพลังที่สุด ตราบใดที่พวกเขาสามารถหาทางออกได้ พวกเขาก็จะออกไปได้ ทันใดนั้นความว่างเปล่าก็แตกเป็นเสี่ยงๆ มันทำให้หัวใจของผู้คนสั่นไหว ในขณะนี้ในที่สุดฉินเฉินก็พบโอกาสเขาเปิดใช้งาน Green Lotus Demonic Flame ที่เถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัวและดอกบัวสีเขียวก็บานอยู่ใต้เท้าของเขา ฝูงชนยังเห็นเปลวไฟที่คุ้นเคย นั่นก็คือ พี่คิง แมงป่องตัวใหญ่และตัวอื่นๆไม่คาดคิดว่า Elder King จะยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขา เถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัวกำลังยุ่งอยู่ พวกเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้อย่างง่ายดายในขณะนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีเวลาจัดการกับฉินเฉิน ความผันผวนที่น่ากลัวเผาความว่างเปล่าทันทีเถาวัลย์จำนวนมากถูกเพลิงปีศาจดอกบัวเขียวของฉินเฉินเผา สัตว์ร้ายปีกเพลิงมังกรที่แท้จริงและตัวอื่นๆไม่เต็มใจที่จะถูกเอาชนะและพวกเขาก็เปิดการโจมตีทันทีเช่นกัน ฉินเฉินจับตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดและเทพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของเขาลงไป ทันใดนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่วุ่นวายของเขากำลังทำงานถึงขีดสุด ด้วยเสียงดังโครมครามดาบฟันลงมา พลังของจักรพรรดิที่ไม่มีวันหมดจะปราบปรามด้านหน้า สำหรับสัตว์ปีกเพลิงนั้นมันพ่นพลังงานออกมากระทบกับเถาวัลย์ มังกรที่แท้จริงพ่นเปลวไฟมังกรโดยกำเนิดออกมาจากท้องของมัน เปลวเพลิงมังกรอันน่าสะพรึงกลัวกลายเป็นมังกรไฟและกวาดไปทั่ว เผาเถาวัลย์จำนวนมาก ตอนนี้เถาวัลย์จำนวนนับไม่ถ้วนถูกล้อมรอบด้วยทะเลเพลิง ในเวลาเดียวกันแมงป่องตัวใหญ่และตัวอื่นๆยังคงเปิดการโจมตีพยายามตัดเส้นทางจากกระแสของเถาวัลย์ น่าเสียดายที่พวกเขาไม่คาดคิดว่าเถาวัลย์จะเหมือนหนอนที่ติดอยู่กับกระดูกหลังจะไม่ย้ายออกไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปก็หมายความว่าเถาวัลย์เหล่านี้จะวนเวียนรอบเปลวเพลิงที่เพิ่มขึ้นและพยายามฆ่าทุกคนใช่หรือไม่ ฉินเฉินมีลางสังหรณ์ไม่ดีเถาวัลย์เหล่านี้เป็นเหมือนกระแสน้ำ หากทะเลเพลิงต้องการจุดไฟเผาพวกมัน อาจใช้เวลาสองสามวันหลายคืน และตอนนี้เวลาของทุกคนก็หมดลง มังกรที่แท้จริงส่งเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวและตวัดกรงเล็บไปที่เถาองุ่น เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีด้วยกรงเล็บมังกรที่เหมือนภูเขา เถาวัลย์ก็ไม่หลบ ช่างน่ากลัวอะไรเช่นนี้ กรงเล็บมังกรและเถาวัลย์ปะทะกัน มังกรที่แท้จริงถูกบังคับให้ถอยหลังไปสองสามก้าวแม้จะไม่สามารถระงับการหดตัวได้ ทันใดนั้นสัตว์ร้ายปีกเพลิงก็โจมตีเช่นกัน หากพวกเขาต้องการหลบหนี พวกเขาต้องฝ่าเถาวัลย์ที่ขวางทาง มิฉะนั้นเมื่อเถาองุ่นโต้กลับฉินเฉินและคนอื่นๆจะประสบปัญหาอย่างหนัก ทุกคนออกไปทันทีและใช้กำลังทั้งหมดเพื่อระดมยิงเถาวัลย์ พวกเขาไม่ทราบว่ามีอะไรอยู่ในเถาองุ่น เมื่อคิดว่าอย่างหลังได้มาถึงขั้นตอนที่น่ากลัวที่สุดแล้ว แค่พลังป้องกันของเถาวัลย์ก็แข็งแกร่งกว่าพวกมันแล้ว ด้วยการโจมตีในปัจจุบันของทุกคน พวกเขาไม่สามารถทำอะไรกับเถาวัลย์เหล่านี้ได้ หลังจากช่วงเวลาที่ไม่รู้จักเถาวัลย์ก็เปลี่ยนสภาพเป็นสภาพที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม แม้แต่เปลวเพลิงก็ไม่อาจแผดเผามันได้ ฉินเฉินระเบิดพลังทั้งหมดของเขา หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเขาเกรงว่าทุกคนจะทนไม่ได้ ทุกคนต่างปลดปล่อยพลังออกมาอย่างเต็มที่เช่นกัน เถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัวจำนวนนับไม่ถ้วนนั้นเหมือนสัตว์ดุร้ายที่แยกเขี้ยวและกวัดแกว่งกรงเล็บของมัน ก่อนที่ฝูงชนจะทันได้ตอบโต้พวกเขาก็ถูกลอยแพไป ณ จุดนี้ในที่สุดการต่อสู้ก็หยุดลง ฉินเฉินสัตว์ร้ายปีกเพลิงมังกรที่แท้จริงและตัวอื่นๆได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเกือบทั้งหมดได้รับบาดเจ็บสาหัส เถาวัลย์ที่เหมือนกระแสน้ำค่อยๆคืบคลานเข้ามาต้องการที่จะกลืนกินทุกคนจนหมดสิ้น หากพวกเขาทำสำเร็จแม้ว่าฉินเฉินและคนอื่นๆจะมีวิธีการที่ท้าทายสวรรค์พวกเขาก็อาจจะไม่สามารถทำอะไรได้ ปัจจุบันพวกเขาต้องใช้ประโยชน์จากเวลานี้เพื่อไม่ให้เถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัวปกคลุมร่างกายของพวกเขา ทุกคนวางแผนที่จะหลบหนีมิฉะนั้นมีโอกาสเสียชีวิตได้ ฉินเฉินหยิบกิ่งของต้นไม้แห่งชีวิตโบราณออกมาและโยนให้ฝูงชน ตราบใดที่พวกเขาสามารถปรับแต่งกิ่งก้านได้ พวกเขาควรจะสามารถฟื้นตัวสู่สถานะสูงสุดได้อย่างรวดเร็ว ในเวลานั้นพวกเขาสามารถพยายามแยกตัวออกจากกวงล้อมอีกครั้ง ตอนนี้ทุกคนยังอยู่ตรงกลางฉินเฉินเป็นเพียงผู้เดียวที่อยู่ด้านนอก เถาวัลย์หลายต้นฟื้นตัวอย่างช้าๆไม่นานก่อนที่พวกเขาจะมาถึง ฉินเฉินอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมาก ถ้าเขาอยู่ในวงล้อมด้วยอย่างน้อยพวกเขาก็สามารถดูแลกันและกันได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้แล้วเขาทำได้เพียงต่อสู้กับเถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัวจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่ด้านนอกด้วยตัวเขาเอง ชินเฉินเปิดใช้งานจุดฝังเข็มของเขาจนถึงขีดสุดการทำเช่นนี้เท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ของเขาได้ จากนั้นดอกบัวสีเขียวก็ปรากฏขึ้นใต้เท้าของฉินเฉินอีกครั้งและเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง บทที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ถูกปราบปราม ในขณะนี้ฉินเฉินได้ผลักดันความแข็งแกร่งของเขาจนถึงขีดจำกัดแล้ว เขาต้องหยุดอีกฝ่าย ถ้าเขาแพ้คนที่เหลือในทีมอาจจะถูกเถาวัลย์ที่ทรงพลังฆ่าตาย ดังนั้นภาระบนไหล่ของฉินเฉินจึงหนักมาก ฉินเฉินปะทุขึ้นอีกครั้งตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดในมือของเขาเต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดในร่างกายของเขา และจักรพรรดิที่น่าสะพรึงกลัวอาจระเบิดออกมาและแผ่ออกไปข้างหน้า เถาวัลย์จำนวนนับไม่ถ้วนก็ไม่ควรล้อเล่นเช่นกัน พวกเขาโจมตีฉินเฉินทันทีโดยต้องการฆ่าเขาโดยตรง น่าเสียดายที่พวกเขาไม่คาดคิดว่าเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัวบนร่างกายของคินเชนจะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถเข้าใกล้ได้ เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ Green Lotus Demonic Flame บนร่างกายของเขาส่วนหนึ่งของพวกมันจะถูกเผา ราคาดังกล่าวเห็นได้ชัดว่าไม่สามารถยอมรับได้สำหรับเถาวัลย์ที่มีสติสัมปชัญญะ ขณะที่เขาคิดถึงเรื่องนี้ฉินเฉินก็ปลดปล่อยพลังของเขาออกมา ตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดในมือของเขาทำให้สวรรค์สั่นสะท้านต้องการที่จะทำลายทุกคน ฉินเฉินตัดสินใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะต้องขัดขวางเถาวัลย์เหล่านี้ เร็วเข้า ฆ่า แมงป่องตัวใหญ่และคนอื่นๆได้เสร็จสิ้นการขัดเกลากิ่งก้านจากต้นไม้แห่งชีวิตโบราณแล้ว มีเพียงสิ่งเดียวที่ต้องทำนั่นคือการหลุดออกจากกวงล้อม เถาวัลย์ยังไม่ตื่นเต็มที่มิฉะนั้นฉินเฉินจะไม่สามารถต้านทานพวกมันได้ ฉินเฉินพุ่งเข้าใส่เถาวัลย์จำนวนมากที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างบ้าคลั่งแต่มีเถาวัลย์เพียงไม่กี่ต้นเท่านั้นที่ฟาดใส่เขา ด้วย Green Lotus Demonic Flame ฉินเฉินไม่กลัวเถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้เลย ในทางตรงกันข้ามเถาวัลย์เกือบทั้งหมดมีสติสัมปชัญญะ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาตระหนักดีว่าพวกเขาจะต้องจ่ายเงินจำนวนมากหากพวกเขาต้องการทำเช่นนี้ต่อไป เถาวัลย์บางส่วนจะต้องหายไปจากโลกนี้ แต่ทันใดนั้นเถาวัลย์ก็เริ่มฟาดลงมา ไม่มีใครคิดว่าเถาวัลย์ที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งหลีกเลี่ยงเปลวไฟปีศาจดอกบัวเขียวบนร่างกายของฉินเฉินตอนนี้จะทำตรงกันข้าม บางคนดูเหมือนจะถูกบังคับควบคุมขณะที่พวกเขาพุ่งตรงไปที่ฉินเฉิน ฉินเฉินยังสังเกตเห็นว่าเถาวัลย์ดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นรูปร่างหน้าตาของเขาอีกครั้งและกำลังมาที่เขา ฉินเฉินดูเหมือนจะได้รับผลกระทบและไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหว ในทันทีเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดของฉินเฉินถูกเถาวัลย์ฟาดเข้าใส่ เขากระอักเลือดออกมาเต็มปาก ในเวลานี้ทุกคนก็พุ่งออกมาในที่สุด พวกเขาไม่คิดว่าที่นี่จะแปลกประหลาดขนาดนี้ จากนั้นฉินเฉินก็เห็นว่ามังกรที่แท้จริงและตัวอื่นๆได้ฉีกเถาองุ่นที่ดักจับพวกมันออกเป็นชิ้นๆ พี่คิง ตอนนี้แมงป่องตัวใหญ่กล้าที่จะเชื่อว่า Elder King คนปัจจุบันเป็นเรื่องจริง แต่ตอนนี้สิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้คือหนีไปกับ Elder King ถ้าพวกเขาถูกล้อมด้วยเถาวัลย์อีกครั้ง มันคงไม่ง่ายนักที่จะหลบหนี มีโอกาสมากที่พวกเขาจะตาย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทุกคนก็นำฉินเฉินและฉีกผ่านความว่างเปล่า ไม่กล้าอยู่ที่นี่สักครู่ เถาวัลย์ที่ไม่รู้จักทำให้หัวใจของทุกคนสั่นไหวไม่รู้จบ สิ่งเหล่านี้น่ากลัวเกินไปจริงๆ แม้แต่สัตว์ร้ายปีกเพลิงระดับเทพจักรพรรดิและมังกรที่แท้จริงก็ยังเทียบไม่ได้กับพวกมัน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ทุกคนก็รู้สึกหมดหนทาง ท้ายที่สุดหากพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับเถาวัลย์เพียงลำพัง มันจะเป็นหายนะ ขณะที่ฉินเฉินและคนอื่นๆหลบหนีไปตามทางที่พวกเขามาพวกเขาก็ตระหนักว่าพวกเขาได้พบกับร่างที่น่าสะพรึงกลัวอีกครั้ง อีกฝ่ายคือผู้เชี่ยวชาญที่กำจัดฉินเฉินออกไป อย่างไรก็ตามมันไม่ได้ฆ่าฉินเฉินแต่ปล่อยให้เขาหนีไปแทน เมื่อพบฉินเฉินแล้วมันอาจต้องการโจมตีทุกคนอีกครั้ง แม้ว่าสัตว์ร้ายปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริงจะอ่อนล้าอย่างมากและยังอ่อนแออย่างมาก หากพวกมันล้มลงแม้แต่ฉินเฉินก็ไม่สามารถยืนหยัดได้ ท้ายที่สุดแล้วร่างที่น่าสะพรึงกลัวนี้เคยเอาชนะทุกคนอย่างง่ายดายมาก่อน ใครจะรู้ที่มาลึกลับของมัน หากร่างที่น่าสะพรึงกลัวนี้ออกไปจนหมดเป็นไปได้มากกว่าแม้แต่สัตว์ร้ายปีกเพลิงหรือมังกรที่แท้จริงก็ไม่สามารถหยุดมันได้ สำหรับฉินเฉินเขาก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อคิดว่าเขาตกเป็นเป้าหมายของร่างที่น่าสะพรึงกลัวนั้นอีกครั้ง เขาเคยถูกร่างที่น่าสะพรึงกลัวลักพาตัวไปแล้ว ในเวลานั้นเขาเกือบจะตายแล้วใครจะจินตนาการได้ว่าร่างที่น่าสะพรึงกลัวนี้น่ากลัวเพียงใด แม้ว่าฉินเฉินจะมีชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดแต่โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะป้องกันตัวเองจากการโจมตีของร่างที่น่าสะพรึงกลัว หากเขาตกเป็นเป้าหมายของร่างนี้อีกครั้ง มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะหลบหนี แต่เขาอาจถูกฆ่าตายทันที แม้แต่ฉินเฉินเองก็ไม่คาดคิดว่าร่างที่น่าสะพรึงกลัวนี้จะตามทันพวกเขาอีกครั้ง ทันทีที่สัตว์ร้ายปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริงเห็นร่างที่น่าสะพรึงกลัว พวกเขาก็เริ่มเร่งการฟื้นฟูความแข็งแกร่งของพวกมัน มิฉะนั้นพวกเขาคงไม่มีโอกาสมากนักที่จะเอาชนะผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ แมงป่องตัวใหญ่และตัวอื่นๆก็กลัวมากเช่นกัน ท้ายที่สุดแม้แต่เอลเดอร์คิงก็ไม่สามารถต้านทานร่างที่น่าสะพรึงกลัวได้ และตอนนี้ร่างที่น่าสะพรึงกลัวนี้อยู่ตรงหน้าพวกเขา ทุกคนกลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ หากพวกเขาเคลื่อนไหวในตอนนี้พวกเขามักจะเสียเปรียบท้ายที่สุดฉินเฉินและคนอื่นๆ ไม่มีเวลามากพอที่จะนั่งลงเพื่อระงับอาการบาดเจ็บของพวกเขา ฉินเฉินมองไปที่เพื่อนคนนี้และโยนกิ่งก้านของต้นไม้แห่งชีวิตโบราณให้ฝูงชนมากขึ้น เขาไม่คาดคิดว่าร่างมนุษย์ที่น่าสะพรึงกลัวจะถูกดึงดูดโดยกิ่งไม้ ก่อนที่ฉินเฉินจะแจกจ่ายกิ่งไม้ในมือให้กับฝูงชน เขาสัมผัสได้ว่าร่างนั้นเคลื่อนไหวแล้ว อีกฝ่ายยังรู้สึกได้ว่ากิ่งก้านของต้นไม้แห่งชีวิตโบราณมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่ง นั่นเป็นเหตุผลที่มันต้องการมัน อย่างไรก็ตามฉินเฉินปล่อยให้กิ่งก้านของต้นไม้แห่งชีวิตโบราณตกอยู่ในมือของอีกฝ่ายได้อย่างไร นี่เป็นเพียงการปกปิดของฉินเฉิน เขาเป็นผู้บ่มเพาะเพียงคนเดียวในโลกที่มีกิ่งก้านของต้นไม้แห่งชีวิตโบราณ และเขาไม่ต้องการมอบมันให้กับคนอื่น ร่างนั้นต้องการที่จะไปและฉกฉวยชิ้นส่วนนับไม่ถ้วนของต้นไม้แห่งชีวิตโบราณที่ฉินเฉินมี แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามฉินเฉินปฏิเสธที่จะมอบกิ่งและใบของต้นไม้แห่งชีวิตโบราณที่เขามี ใช้เวลาไม่นานในการที่เขาจะถูกปราบปรามโดยร่างที่น่ากลัว